และข้อต่อไปนะว่า คำว่าอรหันต์ก็คือทรงละบาปธรรมทั้งหมด ข้อแปดนะ พระองค์นี้คำว่าอรหันต์ก็คือทรงละบาปธรรม บาปธรรมทั้งหลายมีราคะเป็นต้น เมื่อเกิดขึ้นย่อมนำมาซึ่งความเสียหายในทิฏฐธรรมและสัมปรายภพ และเป็นข้าศึกต่อปฏิปทาให้สัตว์ถึงพระนิพพาน บาปธรรมเหล่านี้ทั้งหมดพระองค์ทรงละได้โดยเด็ดขาดละโดยสมุจเฉทประหารละโดยไม่มีส่วนเหลือ เห็นไหม โลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาบาปอกุศล ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะถ้าเกิดขึ้นในจิตของผู้ใด กิเลสเนี่ยถ้าเกิดขึ้นในจิตของผู้ใด ทำอันตรายทำความเสียหายในทิฏฐธรรม นะ คุณงามความดีอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะพึงบังเกิดขึ้นในทิฏฐธรรม เนี่ยนะยกตัวอย่างเหมือนกับ พระ พระสุทินเนี่ยนะกิเลสคือราคะที่เกิดขึ้นในจิตของท่าน หรือด้วยอำนาจอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในจิตของท่าน ที่จริงในชาตินั้นท่านมีอุปนิสัยแห่งมรรคผลนิพพานอยู่ แต่เพราะบาปเพราะอกุศลเพราะกิเลสบางอย่าง ที่เกิดขึ้น ทำอันตรายต่อมรรคผลนิพพานที่จะเกิดขึ้นในสันดานของท่าน หรือพระเทวทัตเนี่ยนะ ท่านน่าจะไปดีกว่านั้นเพราะท่านได้ฌานแต่เพราะกิเลสมีราคะเป็นต้น ที่เกิดขึ้นในขันธสันดานของท่านทำให้พระเทวทัตเสียหายก่อนหน้านั้นพระเทวทัตก็เป็นผู้เป็นคนดีจริงๆนะเป็นกัลยาณปุถุชนเป็นปุถุชนผู้ได้ฌานได้อภิญญาถ้าหากว่าไม่ดีจริงๆเนี่ยไม่ได้ฌานได้อภิญญาหรอกนะ แต่เพราะบาปเพราะอกุศลนั่นแหละมันทำลายทำให้พระเทวทัตเสียหายปนปี้ไปหมดเลย นะไม่น่าจะทำชั่วก็ต้องไปทำชั่วไม่น่าจะทำสังฆเภทก็ถึงกับทำสังฆเภท ทำให้คนดีๆหลายคนเสียหายจากประโยชน์ที่จะพึงเห็นในชาตินี้นี่แหละคุณงามความดีใดๆที่จะพึงได้ก็เสียหายไป ในกระทั่งสัมปรายภพก็เหมือนกันกิเลสเหล่านี้เนี่ยทำลายต่อประโยชน์ที่จะพึงเกิดขึ้นในสัมปรายภพการเกิดขึ้นในโลกหน้าสัตว์ทั้งหลายแทนที่จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์แทนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมเกิดในสถานที่ดีๆสูงๆหรือว่าไปเกิดในสุทธาวาสพรหม แต่เพราะราคะโทสะโมหะ ทิฏฐิที่เกิดขึ้นในจิตของเขาอ่ะทำให้เขาก่อกรรมทำชั่วทำก็ทำแต่บาปพูดก็พูดที่คำพูดที่เป็นไปกับอกุศลคิดก็คิดแต่เรื่องที่เป็นไปกับอกุศล เมื่อเขาก่อกรรมทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปก็เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ที่จริงไอ้กรรมที่เป็นเหตุไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกนั้นเนี่ยพ่อแม่ทำให้เขาไหม เอาไหมพ่อแม่โหทำบาปแล้วบาปอันนั้นจะตกไปถึงลูกพ่อตกนรกพาลูกตกนรกไปด้วยเนี่ยนะบาปที่พ่อทำไหลไปถึงลูกไหมไม่ถึงนะ เพราะว่าบาปกรรมเป็นของเฉพาะตัวเป็นของเฉพาะตัวไม่มีใครทำเผื่อกันได้ ไม่มีใครทำแทนกันได้ เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นกิเลสทั้งหลายเหล่านี้นี่แหละที่ทำลายสัตว์ทั้งหลายที่ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นยุงเป็นเหลือบเป็นมด หนักกว่านั้นไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือว่าไล่ไปตกนรกเพราะบาปธรรมคือราคะโทสะโมหะนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้โลภะโทสะโมหะเป็นข้าศึกภายในเป็นศัตรูภายใน ซึ่งพระองค์ทรงละได้โดยเด็ดขาด เนี่ยนะ และกิเลสทั้งหลายเนี่ยนะเกิดขึ้นเนี่ยทำลายต่อปฏิปทาที่ให้สัตว์ถึงพระนิพพาน ปฏิปทาที่ทำให้สัตว์ถึงพระนิพพานนั้นก็เป็นชื่อของโพธิปัจจยธรรมธรรมที่อยู่ในฝักฝ่ายแห่ง ธรรมะเป็นเครื่องตรัสรู้อย่างเช่นสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปด ธรรมะเหล่านี้เนี่ยเป็นปฏิปทาที่ทำให้สัตว์ถึงพระนิพพาน เห็นไหม เพราะฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญาหรืออธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเป็นธรรมะที่ยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพาน เนี่ยพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรม คำสอนที่มีอยู่ในปิฎกเหล่านี้เป็นคำสอนที่ยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพาน เนี่ยนะ เมื่อสัตว์ทั้งหลายปฏิบัติตามคำสอนเหล่านี้สามารถยังถึงพระนิพพานได้ แต่แต่ ราคะเกิดขึ้นมา ทำลายศีลของเขาเสียป่นปี้หมดเลย โทสะเกิดขึ้นมาก็ทำลายศีลของเขาโมหะเกิดขึ้นมาก็ทำลายศีลของเขาทิฏฐิเกิดมาก็ทำลายศีลของเขาโดยไม่มีส่วนเหลือ เพราะฉะนั้นไอ้กิเลสเนี่ยเกิดขึ้นทำลายศรัทธาที่มีอยู่ในจิตของเขาทั้งหมด ทำลายหิริโอตตัปปะที่มีอยู่ในใจของเขาทั้งหมดทำลายศีลที่เขาจะพึงมี ทำลายสมาธิทำลายปัญญาทำลายวิมุตติ ทำลายสติปัฏฐานทำลายโพชฌงค์ทำลายอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปด นะที่จริงเขาไม่น่าจะเสียหายขนาดนี้แต่เพราะราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาพวกนี้แหละที่มันทำลายให้เสียหายซะจนปนปี เห็นโทษอย่างนี้มั้งนะ ยมแท้เห็นโทษอย่างนี้มั้งนะวันก่อนเลยทำบุญเลยตั้งความปรารถนาเลยใช่ไหมอาสวะขยวหังนิพพานังโหตุให้ทานนี่ก็ขอจงเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะว่างั้นเถอะแต่ว่าให้ทานรักษาศีลเมื่อไหร่ก็ขอให้เป็นปัจจัยให้หมดกิเลสหมดตัณหาไม่กิเลสตัณหานี่เสียหายจริงๆเลยนะก็บอกรถคันงามๆรถดีๆสนิมเกิดขึ้นทำลายเสียหายหมดเลยเนาะสนิมแท้ๆมันทำลายเหล็กเนาะ ไอ้กิเลสแท้ๆนี่แหละมันทำลายหัวจิตหัวใจเนี่ยแม่ใจใสอยู่ดีๆเนี่ยนะโทสะจรเข้ามาเสียใจเลยอย่างเงี้ยโทสะเกิดขึ้นมาทำให้จิตกำเริบ ก็บอกว่าโทสะย่อมยังสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้เกิด ภัยที่เกิดขึ้นในภายในคนโกรธย่อมไม่รู้สึก คนโกรธย่อมไม่รู้อรรถ คนโกรธย่อมไม่เห็นธรรม เมื่อใดที่ถูกความโกรธครอบงำเหลือแต่ความมืดนะมันมืดมิดไปหมดเลยอะไรก็มองไม่เห็นมองไม่เห็นบุญมองไม่เห็นบาปมองไม่เห็นดีไม่เห็นชั่วไม่เห็นธรรมะดำไม่เห็นธรรมะขาวไม่เห็นประโยชน์ในโลกนี้ไม่เห็นประโยชน์ในโลกหน้าไม่เห็นประโยชน์ในโลกทั้งสอง หรือว่าไม่เห็นประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานขนาดพ่อแม่มีบุญคุณคนโกรธขึ้นมาแล้วไม่ลืมหมดเลยนะ บุญคุณที่พ่อแม่เคยทำไว้ขนาดไหนจำไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวเพราะความโกรธ แม่กิเลสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้หน้ามืดตามัวไปทั้งหมด มองอะไรไม่เห็นสักอย่าง ไอ้กิเลสแบบนี้พระองค์ทรงละได้โดยเด็ดขาดหมดเลย เมื่อเทียบไปแล้วนะเราเศร้าโศกเสียใจที่ไรรำพันความคับแค้นกายความคับแค้นใจความไม่สบายกายไม่สบายใจความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งที่มีขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลาย พระพุทธเจ้าไม่มีความทุกข์เหล่านี้เลย ใช่ไหมท่านพระองค์ละบาปธรรมเหล่านี้ได้หมดแล้วเพราะว่าแต่ความทุกข์ทั้งหมดก็เกิดจากบาปธรรมนั่นเอง